ไปดูกันต่อที่อำเภอศรีราชาครับมีการอบรมให้ความรู้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าเขต 6 อำเภอศรีราชาครับ ที่อาคารศรีราชาประชาคมได้มีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบและกฎหมาย ในการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนี้ โดยมีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง ร่วมรับฟังการบรรยาย แล้วยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีราชา และเจ้าหน้าที่อำนวยการจราจรเข้าร่วม เพื่อเตรียมรองรับประชาชนที่จะเดินทางมาเลือกตั้งล่วงหน้าประมาณ 20,000 คน จากนั้นก็มีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายหน้าที่ และบทบาทของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ที่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายเลือกตั้ง เพื่อให้การเลือกตั้งนั้นมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใส และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย รวมถึงผู้มาเลือกตั้ง จะต้องได้รับความสะดวกรวดเร็ว และลดปัญหาการร้องเรียนที่อาจจะตามมาภายหลังครับ